เอาไปขี่สกูตเตอร์ก่อนเพื่อนๆ เห็นแดดแล้วดีใจเหมือนนกเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะหายไปก่อน <laughs> เดี๋ยวแดดจะหายไปก่อนเพื่อนๆ <laughs> ดีใจดีใจค่ะ ดีใจดีใจเห็นแดด <laughs> ตายาย <laughs> ตายายจะไปหาความสุขแล้วค่ะ <laughs> ตายายจะไปหาความสุขแล้วค่ะ เอาหน้าไปโดนแดด หน้าไปโดนแดด หน้าไปโดนแดด แสงแดด โอเค วีเบริยา จะลงทะเลสาบแล้วค่ะ ปล่อยป้าไว้ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นทะเลสาบใหญ่ค่ะ ขับง่าย มันใกล้บ้านด้วย เพื่อนๆแสงหิมะเหมือนแสงเพชรเลยเห็นไหมคะ ละอองอะละอองหิมะขึ้นมาเต็มหน้าป้าแล้ว ปีนหูแท้ ปีนสู้กัน บ้านพักตากอากาศเขาสวยค่ะ พ่อใหญ่ปลาขี่ขึ้นมาบนนี้ Vem är huset? โอ้แกจะพาขี่ไปไหนก็ไม่รู้เพื่อนๆ เข้าป่าเข้าดงไปแล้ว ขับเข้าป่าเพื่อนๆหาทางออกก่อน หาทางออกไปทะเลสาบ โทรศัพท์ป้าก็ หนาวเย็นมือก็แข็งแล้วนี่ นิทานน้ำไหลอะเพื่อนๆ นี่มันจะไหลไปทางนี้นะ ตรงนี้ ถ้าทางน้ำไหลน้ำแข็งด้านล่างมันจะไม่แข็งไงพ่อใหญ่เขาถึงได้กลัว แกพาป้าไปไอ้ขี่สกูตเตอร์ที่ไม่ใช่ น้ำทางไหลน่ะ ไม่ใช่ไอ้ทางน้ำไหลผ่านค่ะเพื่อนๆ แกพาไปขี่ตรงโน้น น้ำแข็งมันได้เกาะตัวพื้นแน่น
Det tycker han är roligt. Jätteskoj. Oh. Oh. Hon kör. Jag tycker det är roligt.
Äh, ta och kör lite lugnare. Du vet aldrig om det händer någonting. Ja, de ska inte iväg med fiskar utan de ska ut i skogen.
อ๋อเจอเพื่อนขับสกูตเตอร์สองคนตรงนู้นเพื่อนๆโอเค We can köra göra vägen här. เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ทำถนนทำทางก่อนค่ะ ทำทางสกูตเตอร์เดี๋ยวป้าจะขับตามทาง